สำหรับท่านที่ได้รับชมคลิปนี้คิดว่าท่านน่าจะได้นะครับ เห็นโพสต์ที่พูดถึงการ tracking ด้วยการใช้ Thank you Page นะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยส่งหน้า Thank you หลังจากที่ทำการปิดการขายผ่านแชทอาจจะเป็น Messenger หรือ ไลน์ นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งคู่ ให้เราทำการส่ง Thank you Page ได้เลย โดยที่นะครับ ระบบเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าท่านได้อ่านสิทธิ์การทดลองนะครับ ตอนนี้สามารถทดลองได้ฟรี สิบสี่ วัน โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนเรื่องของแพ็กเกจจะมีการแจ้งให้ทราบนะครับ เนื่องจากตอนนี้เป็นช่วงเบต้านะครับ เราต้องการให้มีผู้ใช้เข้ามาทดลองกันประมาณหนึ่งนะครับ เพื่อที่ว่าเราได้รู้ว่าเราควรจะต้องเพิ่มเติมฟีเจอร์ในจุดไหนไหม กับการที่แต่ละท่านได้นำไปใช้งานจริงกับธุรกิจนะครับ แต่ก่อนอื่นผมอยากเล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่าจุดเด่นเนี่ยคือการที่เราใช้ตัว TrackMan แล้วใช้ระบบ Thank you Page เนี่ยทำให้ท่านเนี่ยสามารถนะครับเก็บข้อมูลนะครับได้คุณภาพการจับคู่ระดับนี้เลยก็คือดีเยี่ยมนะครับ ก็คือมากที่สุดที่ Facebook ให้ได้ เพราะว่าเราจะมีการกรอกข้อมูลเข้าไป เพื่อส่งกลับไปให้ Facebook ด้วย โดยที่ลูกค้าไม่ต้องกรอกเองนะครับ เราจะใช้ข้อมูลที่ลูกค้าแจ้งชื่อที่อยู่จัดส่งของออเดอร์นั้นจากแชท แล้วทำการเอาข้อมูลชุดนั้นกรอกเข้าไปนะครับใน Thank you Page นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงนะแต่เบื้องต้นเนี่ยเรามาดูกันก่อนว่าปกติเนี่ยครับ เวลาที่แต่ละท่านเก็บข้อมูล Pixel นะครับ มันจะถูกส่งไปที่ Facebook นะครับ หมายความว่าเรากำลังเอาข้อมูลที่เราได้จากลูกค้าเนี่ยไปฝากในรูปแบบของอีเวนต์การซื้อหรือ Purchase ไว้ที่ Facebook ที่เดียว ปัญหาก็คือว่าถ้าหาก Pixel นั้นถูก Facebook ปิดนะครับ อาจจะปิดธุรกิจปิด Pixel นะครับ มันทำให้ข้อมูลที่เราไปฝากไว้เนี่ยเราไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้ แต่ว่านะครับหากท่านใช้ Thank you Page ของระบบ TrackMan ของเราเนี่ยท่านสามารถสำรองข้อมูลไว้ใช้ได้นะครับ โดยการที่ข้อมูลเนี่ยจะถูกเก็บไว้ในบัญชี Account TrackMan Thank you Page ของแต่ละท่านที่ลงทะเบียนไว้ หนึ่ง ที่นะครับเป็น First Party นะครับ คือเก็บไว้ที่เรา แล้วอีกส่วนหนึ่งก็ค่อยนำไปส่งให้กับ Facebook ตามปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่นะครับบัญชีธุรกิจถูกปิดนะครับ Pixel ถูกแบน สามารถนำข้อมูลนั้นอัปโหลดขึ้นกับ Pixel ใหม่ที่สร้างขึ้นมาใหม่จะเป็นธุรกิจใหม่หรือเป็น Pixel ใหม่ ได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องปั้น Pixel ใหม่ สามารถทำการยิงแอดต่อได้เลยนะครับ และมากไปกว่านั้นนะครับ ปกติ Facebook ให้เราดึงข้อมูลมาใช้ได้ย้อนหลังแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันหรือ หก เดือน แต่ว่าการที่เรา backup ข้อมูลไว้ เราสามารถเรียกข้อมูลมาใช้ได้นะครับ ย้อนหลังไปได้ตามที่ต้องการ เช่น จะย้อนหลังไป หนึ่ง ปีก็ได้ เช่นเราต้องการจัดโปรพิเศษนะครับ เพื่อยิง retarget กลับไปหาลูกค้าย้อนหลัง หนึ่ง ปีเนี่ย ก็สามารถทำได้เลย ซึ่งในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวทีมงานมีคำอธิบายให้นะครับ ถ้าสนใจสามารถสอบถามเรื่องฟีเจอร์การอัปโหลดได้นะครับ ทีนี้เนี่ย การที่เราส่งข้อมูลนะครับ ที่มีคุณภาพการจับคู่สูงหรือ Pixel ที่มีคุณภาพเนี่ยครับมันทำให้เราเนี่ยเพิ่มคุณภาพการนำส่ง ad ได้ เพราะว่า Facebook จะนำ Pixel นั้นไปจับคู่แล้วระบุตัวตนว่าลูกค้าคนนั้นเนี่ยเป็นใครใน Facebook นะครับแล้วสามารถไปหาคนที่มีแนวโน้มว่าจะซื้อสินค้าเพราะมีพฤติกรรมคล้ายกับลูกค้าที่เราส่ง Pixel ไปได้นะครับทำให้เราเนี่ยที่ปลายทางถ้าเก็บ Pixel ได้ประมาณหนึ่งนะครับจากการทดลองเนี่ยประมาณแค่หลักร้อย Pixel เนี่ยสามารถยิงทั้งเว็บ Conversion และข้อความ Conversion แบบไม่ใส่ความสนใจได้และยังแม่นยำอยู่นะครับอย่างที่บอกนะครับเพิ่มการจับคู่ได้สูงสุดเป็นระดับดีเยี่ยมเลยและสามารถใช้ข้อมูลจากแชทได้ไม่จำเป็นต้องให้ลูกค้าเข้ามากรอกฟอร์มผ่านเว็บไซต์หรือสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์นะครับเขาสั่งซื้อผ่านแชทแอดมินสามารถดึงข้อมูลจากแชทไปอัปโหลดขึ้น Pixel ได้เลยนะครับและในเมื่อคุณภาพการจับสู้จับคู่สูงนะครับมันทำให้เวลาที่เรานำ Pixel ไปสร้างกลุ่มเป้าหมายแบบกำหนดเองหรือ Custom Audience นะครับสามารถที่จะสร้างขนาดของกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้นเพราะว่าการจับคู่เนี่ยมันจับหาคนคนนั้นเจอนะครับพอขนาดมันใหญ่เวลาเอาไปทำ Lookalike มันก็สามารถที่จะสร้าง Lookalike ได้มากถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่สร้างผ่าน Facebook นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใช้โปรแกรมเสริมอย่างเช่น Magic X นะครับอาจจะมีโปรแกรมอื่นๆนะครับมันจะสามารถให้เราเนี่ยสร้างหัวเชื้อ Lookalike ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเหมาะกับท่านที่ต้องการหาลูกค้าใหม่ๆนะครับท่านที่มีงบประมาณค่อนข้างเยอะนะเพราะว่า Lookalike แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้แป๊บเดียวกลุ่มเป้าหมายก็ถูกจำกัดเพราะว่ามันจะเกิดความเบื่อหน่ายโฆษณาแล้วนะครับแน่นอนครับตอนนี้มีกฎหมายของ พี ดี พี เอ ออกมานะครับเราได้ทำให้มันถูกต้องตามกฎหมาย พี ดี พี เอ นะครับ ไม่ต้องให้ลูกค้ากดยอมรับก็ได้นะครับเพราะว่าเรามีการเข้ารหัส hash ทุกข้อมูลนะครับข้อมูลที่ส่งกลับไปที่ Pixel นะครับของ Facebook และข้อมูลที่เก็บไว้ใน Account ของ TrackMan ที่ได้มาจากการที่ลูกค้าเข้ามาที่หน้า Thank you Page ของเราเนี่ยจะถูกเข้ารหัสไว้เพราะฉะนั้นไม่ผิดกฎหมายครับต่อไปนะครับพอเราทำในส่วนของการใช้ Thank you Page ของ TrackMan แล้วเนี่ยการส่งข้อมูลจะเป็นแบบ Server Side นะครับเป็น Conversion เอ พี ไอ ทำให้ผู้ใช้งานที่ใช้ iPhone นะครับ iOS สิบหก ขึ้นไปนะครับต่อให้เขากดไม่อนุญาตการติดตามระบบก็สามารถเก็บข้อมูลการซื้อหรือ Pixel Purchase ได้นะครับแน่นอนนะครับทะลุ Ad Blocker เป็นเรื่องปกติเลยเพราะว่าเราเก็บแบบเซิร์ฟเวอร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากที่ได้รับชมข้อมูลนี้แล้วเนี่ยต่อไปนะครับผมอยากให้ทุกท่านนะครับลองมาสมัครใช้งานฟรีนะครับได้ที่ ad tech thai dot com นะครับแล้วพอสมัครแล้วนะครับให้แจ้งกับทางแอดมินใน ไลน์ โอ เอ at tech thai นะครับเพื่อที่ว่านะครับจะได้เปิดสิทธิ์การใช้งานทดลองในช่วง beta นี้ให้นะครับแค่คลิกเข้ามานะครับก็จะเปิดมาที่หน้าเว็บนะครับเริ่มใช้งานฟรีได้เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะให้ท่านมาที่หน้าล็อกอินให้เลือกสมัครสมาชิกนะครับ ก็กรอกชื่ออีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ให้ครบตามปกตินะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้ามาได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะล็อกอินบัญชีของผมให้ดูนะครับ สักครู่นะครับ โอเค เวลาเข้าสู่ระบบมานะครับ ท่านจะมาที่หน้าแอปของ TrackMan นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่มีในส่วนของการ track Pixel ทั้งเว็บไซต์ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนั้นจะเป็นฟีเจอร์เต็มนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากที่จะ track ทั้งเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถเลือกได้ ซึ่งในนี้จะมีการยิง View Content Add to Cart Contact อื่นๆนะครับ ให้ท่านครบหมดเลย ในกรณีที่ท่านมี sales page นะครับ มีเว็บไซต์เป็น full เว็บไซต์เลย แต่ถ้าเกิดว่านะครับท่านเป็นคนที่นะครับใช้เฉพาะ Messenger หรือยิงแอดแบบข้อความ หรือปิดการขายใน ไลน์ นะครับ แล้วต้องการเฉพาะส่วนการส่งหน้าขอบคุณนะครับ ก็สามารถคลิกมาที่หน้าขอบคุณได้เลยนะครับ ในกรณีนี้ผมมีนะครับเป็นหน้าขอบคุณที่สร้างไว้แล้วนะก็คือหน้าที่แต่ละท่านได้เห็นตัวขอรับสิทธิ์การทดลองใช้นะครับ ถ้าเกิดสร้างเสร็จแล้วเนี่ยมันสามารถดูสถิติได้ด้วยนะครับ ว่ามีการยิงนะครับข้อมูลนะครับมาจากไหนนะครับ มีพารามิเตอร์ให้ดูนะครับ แต่ว่าส่วนนี้มันจะเป็นเชิงลึกนิดนึงนะครับ แต่ว่าข้อมูลตรงส่วนนี้นะครับ เป็นสิ่งที่เราจะเอาไว้ backup ให้ท่านเพื่ออัปโหลดกลับไปที่ Facebook ในกรณีที่ Pixel โดนปิดนั่นเองนะครับ แต่ว่าเรามาดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าจะใช้งาน Thank you Page ทำอย่างไรได้บ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ท่านกดสร้างหน้า Thank you Page ใหม่นะครับ สมมุติว่านะครับผมจะสร้างหน้าสำหรับ ให้แต่ละท่านดูครับ ก็อาจจะเป็นหน้า demo นะครับ Pixel นะครับ ให้ใส่เบอร์ที่ใช้งานได้เลยนะครับ ถามว่าเอาจากไหนก็ให้ดึง Event Manager นะครับ ก็ดึง Pixel ไอ ดี มานะครับ ออกได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ Access Token นะครับ ให้ทำการนะครับ เลื่อนลงมาที่ในหน้า Setting นะครับ ของตัวจัดการเหตุการณ์นะครับ เลื่อนลงมานะครับ อย่าลืมนะครับ เปิดสวิตช์ Automatic Advanced Matching นะครับ เพิ่มคุณภาพการจับคู่นะครับ ในสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่ เปิด on นะครับ แล้วเช็คด้วยว่าคุณภาพการจับคู่ถูกเปิดทั้งหมดนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ให้ทำการนะครับ ดูตรงส่วน Conversion เอ พี ไอ นะครับ จะมีให้สร้างโทเค็นนะครับ ก็กดสร้างโทเค็นมาได้เลยนะครับ แล้วนำโทเค็นนี้นะครับ มาใส่นะครับที่ช่องนี้นะครับ ในกรณีที่ต้องการยิงพิกเซลมากกว่าหนึ่งพิกเซลในหนึ่งหน้า ให้กดเพิ่มเบอร์ได้เลยนะครับ จะยิง ห้า เบอร์ สิบ เบอร์นะครับ ได้หมดนะครับ แต่เข้าใจว่าลูกค้าเข้ามาก็จะถูกส่งข้อมูลไปที่พิกเซลแต่ละเบอร์นะครับ ส่วนในกรณีที่บางท่านนะครับใช้ Pixel จากบัญชีส่วนบุคคล ไม่สามารถยิงแบบ เอ่อ conversion เอ พี ไอ ได้นะครับ ไม่สามารถสร้างโทเค็นได้ ก็ให้ใส่แค่ ไอ ดี Pixel อย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องมีตัว Access Token นะครับ ถ้ามีนะครับ อย่างที่บอก ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ ถ้ามีใส่ แต่คำแนะนำของผมคือ ควรที่จะใช้ Pixel จากธุรกิจมา track นะครับ จะแม่นยำกว่า เพราะว่าอย่างที่บอกมันจะทะลุ Ad Blocker นะครับ ทะลุ iOS สิบสี่จุดห้า iOS สิบหก นะครับ และสามารถทะลุในส่วนของ การติดการ การติดตามผลโฆษณาด้วยนะครับ ในกรณีที่เขาไม่ได้อนุญาตการติดตามแล้วนะครับ ในส่วนของถ้ามีโทเค็นตรงนี้นะก็สามารถที่จะติดตามผลได้อยู่อย่างที่เล่าให้ฟังในตอนแรกนะครับ เมื่อเพิ่มเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการนะครับ อัปโหลดภาพขึ้นไปนะครับ มันจะเป็นรูปที่อยู่นะครับด้านบน เดี๋ยวผมขอหาสักครู่นะครับ อ่ะสมมุติว่าผม อัปโหลดรูปขึ้นไปหนึ่งรูปนะครับ แล้ว พิมพ์ว่า day นะครับ เรื่องของการจัดหน้านะครับ สามารถทำ text edit ตรงนี้ได้เลยนะครับ ขนาดนะครับ ขนาดใหญ่มากนะครับ ตัวหนา ตัวเอียงนะครับ สามารถทำได้นะครับ ก็เสร็จแล้วยืนยันการสร้าง thank you page ได้เลยนะครับ ก็จะได้หน้ามานะครับ ทีนี้เนี่ยเวลามาที่หน้า demo เนี่ยดูสถิติมันก็จะยังไม่มีอะไรถูกไหมครับ เวลาใช้งานเนี่ยก็คือให้กด สร้างลิงก์นะครับ ในระบบของเรานะครับ ลิงก์ที่สร้างเนี่ยจะเป็นระบบ หนึ่งต่อหนึ่ง หมายความว่า ในแต่ละครั้งที่จะนำไปส่งให้กับลูกค้านะครับ ให้แอดมินนะครับ หรือท่านที่เกี่ยวข้องเนี่ย เข้ามาใส่ครับ ข้อมูล conversion เนี่ย ในส่วนนี้ก็คือข้อมูลของมูลค่าของออเดอร์นั้น เช่นสมมุติว่าออเดอร์นั้นมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ใส่ value หนึ่งพัน ไปเลยนะครับ แล้วด้านขวามือนะครับ ช่องไหนที่เรารู้ข้อมูลนะครับ ให้ใส่ ถ้าช่องไหนไม่รู้ไม่ต้องใส่ เช่น ถ้ามีอีเมลนะครับ ก็ใส่อีเมลไปนะครับ แต่สมมุติกรณีที่ บางธุรกิจไม่ได้ขออีเมลลูกค้าก็ไม่ต้องใส่ได้ครับ เบอร์โทรนะครับ ลูกค้าแจ้งเบอร์อะไรมาก็ใส่ได้เลยครับ นะครับ first name นะครับ ชื่อจริงนะครับ สมมติผมใส่ว่า เก่งนะครับ เอ่อ นามสกุลนะครับ อ่ะ เก่งมากนะครับ เพศนะครับ เพศชายหรือเพศหญิงนะครับ เมลก็เป็นเพศชายนะครับ ก็ใส่เพศไปนะครับ ส่วนรหัสไปรษณีย์นะครับ ก็ใส่ได้เลย นะครับ ส่วนนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถรู้ข้อมูลลูกค้าได้ตั้งแต่ชื่อนามสกุลนะครับ เบอร์โทร รู้เพศ และรู้รหัสไปรษณีย์ หมายความว่ารู้ location ของลูกค้านะครับ ตำแหน่งที่อยู่ลูกค้าซื้อมาจากภาคเหนือภาคกลาง กรุงเทพ ภาคใต้นะครับ ก็สามารถรู้จากนี้เลย แล้วเราทำการนะครับ กด copy link มาหนึ่งครั้งนะครับ เวลากด copy เนี่ยระบบจะดึงลิงก์มาให้ แล้วสามารถนำไปส่งให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ลิงก์เนี่ยจะเป็นลิงก์ที่ทำการย่อมาแล้วนะครับ เวลาที่ส่งให้ลูกค้าแล้วลูกค้าคลิกนะครับ มันก็จะเรียกใช้งานนะครับ ข้อมูลนะครับ รวมถึงการยิง Pixel แบบมีคุณภาพสูงส่งไปให้กับลูกค้านะครับ ซึ่งการส่งเนี่ยจะเป็นแบบ server side นะครับ ทีนี้กลับมาดูนะครับ พอมีคนเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่านะครับ ส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดล้างฟอร์มนะครับ ถ้าเกิดมีลูกค้าเจ้าใหม่ก็ทำเหมือนเดิมครับ เช่นลูกค้าคนสองซื้อ ห้าร้อย นะครับ เบอร์โทร หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า อะไรก็ว่าไปนะครับ ชื่อเอ่อคุณแม็ก น่ารักอะไรเงี้ยครับ เป็นเพศชายเพศหญิงนะครับ ก็มาใส่ใหม่นะครับนะครับ ก็ copy link ใหม่ มันก็จะเป็นนะครับ ข้อมูลชุดใหม่นะครับ เราต้องการที่จะปิดหน้าจอไปก็กดปิดได้เลยนะครับ แล้วมาดูสถิตินะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ มีการอัปเดตสถิติมาแล้วนะครับ สมมุติว่าผม refresh หนึ่งทีนะครับอ่ะมีการอัปเดตสถิติมาแล้ว เพราะว่าเป็นคนที่เข้ามานะครับ จากลิงก์ที่เราได้สร้างไว้นะครับ กดดูข้อมูลได้ครับ ก็จะมีการใส่ข้อมูลไปครบนะครับนายเก่งมากนะครับ เมื่อกี้เข้ามานะครับ ก็จะเห็นเลยว่ามีข้อมูลเป็นชุดนะครับ ไม่ได้ดึงแค่เฉพาะในส่วนของข้อมูลทั่วไปนะครับ ไอ พี address นะครับ user agent คือเห็นไหมครับ ใช้คอมพิวเตอร์อะไรใช้ Macintosh ก็คือใช้ Mac นะครับ รุ่นไหนนะครับ มีการใช้เบอร์โทรอะไรนะครับชื่อเป็นเพศชาย ชื่อเก่ง นามสกุลมาก รหัสไปรษณีย์นะครับ มูลค่าการสั่งซื้อ หนึ่งพัน บาท จะถูกเก็บไว้หมดเลยครับ แล้วสามารถที่จะนำไปอัปโหลดให้กับ Facebook ได้ในภายหลังนะอันนี้คือเซอร์ไพรส์มาก ว้าวมาก ลองนึกภาพดูนะครับว่าแต่ละท่านเนี่ยได้ทำการเก็บข้อมูลไว้นะครับ ได้ทำการเก็บข้อมูลไว้ แล้วมันเป็นข้อมูลการสั่งซื้อที่มีเป็นพันรายการเลย สมมุติว่าผมเก็บมาเนี่ยมีเป็นพันรายการเลย ผมสามารถนำชุดข้อมูลนี้อัปโหลดไปที่ Pixel ไอ ดี ใหม่ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องปั้น Pixel ใหม่ หรือนะครับ ผมสามารถนำข้อมูลนี้ แชร์ไปให้กับบัญชีที่อยู่คนละ business อาจจะอยู่คนละ network ด้วยนะครับ ถ้าบางท่านแยก network ไม่อยากจะยิงร่วมกัน แล้วยิงไปพร้อมๆกันด้วยชุดข้อมูลคุณภาพนะครับ ที่เราเก็บมานะครับ ลองดูว่าจะสเกลยังไงบ้างนะครับ ฝากไว้ให้ลองคิดดูนะครับสำหรับในส่วนนี้ก็ประมาณนี้นะครับในการใช้งาน Thank you Page นะครับ ในส่วนของนะครับหลังจากที่หมดช่วงการชำระเงินนะครับ โทษทีนะครับสำหรับช่วงที่หมดการทดลองใช้งานฟรี สิบสี่ วันแต่ละท่าน ท่านสามารถมากดเพิ่มบัตรได้นะครับ ใส่วันหมดอายุนะครับ แล้วก็แจ้งเลข ซี วี ปกตินะครับ ก็สามารถที่จะยืนยันการผูกบัตรได้เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องผูกบัตรนะครับ เดี๋ยวเราให้ใช้งานฟรีก่อน ส่วนเรื่องการจะชำระเงินนะครับ เดี๋ยวยังไงทางทีมงานก็จะให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ อยากให้ลองมาใช้งานกันดูครับ เพราะว่าระบบมันดีมากจริงๆ ผมทำมาเพื่อให้ตอบโจทย์ตลาดไทยนะครับ เป็นซอฟต์แวร์ที่นะครับเหมาะกับ social commerce นะครับที่มีการปิดการขายผ่านแชทนะครับ ไม่ว่าจะยิงแบบ conversion message หรือถ้าเกิดว่ายิงแบบข้อความธรรมดา แต่ต้องการที่จะเก็บข้อมูลลูกค้าไว้นะครับ เพื่อทำ remarketing retargeting ยิงซ้ำหาคนที่เคยซื้อเท่านั้นนะครับ ก็สามารถใช้ระบบนี้ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ดูถึงตอนนี้นะครับ ยังไงมาลองใช้งานกันนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงทดสอบใช้งานฟรีครับ